พอพูดถึงเรื่องการพนันออนไลน์ตอนนี้อาจจะต้องมีการปราบปรามทั้งในระดับที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของเว็บพนันนะครับมีมูลค่าสูงสูงรวมไปถึงนักพนันรายย่อยคนที่รับแทงพนันรายย่อยด้วยนะครับมีกรณีหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในสื่อสังคมออนไลน์เข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็ไปเจอว่ามีเจ้ามือเปิดรับแทงหวยออนไลน์นะครับล่าสุดไม่รอดครับตำรวจตามไปจับถึงที่เลยครับ นี่ครับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทนำหมายเข้าไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับหลังไปสืบสวนหาข่าวในสื่อสังคมออนไลน์แล้วไปเจอว่ามีการโพสต์จัดให้มีการเล่นเปิดรับแทงพนันสลากแบบกินรวบผ่านทาง Facebook ครับ บ้านหลังดังกล่าวมีการเปิดเป็นร้านขายของชำนะครับหน้าบ้านก็ขายของตามปกติแล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ภายในบ้าน จากการสอบถามบุคคลดังกล่าวรับว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวจริงๆจึงได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น ผลการตรวจค้นก็ไปเจอของกลางหลายอย่างเลยครับอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องพนันออนไลน์แล้วล่ะไปเจอทั้งบุหรี่ต่างประเทศเก้าสิบสองซองยาแผนปัจจุบันยาที่ว่านี้คือยาแก้ไอนะครับ
อืม
ยาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมสิบสามขวดอันนี้ต้องบอกว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ายาแก้ไอบางชนิดเนี่ยมีส่วนผสมของโคเดอีนนะครับซึ่งผิดตามกฎหมายพรบยาเสพติดให้โทษประเภทสามเนี่ยนะครับแล้วก็มีบุหรี่ไฟฟ้าอีกหนึ่งเครื่อง ขณะเดียวกันตำรวจได้ขอตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ยังพบว่ามีการลักลอบเล่นพนันสลากกินรวบของงวดสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาครับภายในแอปพลิเคชัน ไลน์ ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าซื้อสลากกินรวบจริงจึงได้จับกุมตัวพร้อมแจ้งให้ทราบ ข้อหาต่างๆนะครับว่ากระทำความผิดอยู่หลายข้อหาเช่น ช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดๆซึ่งของอันตนรู้ว่าเป็นของที่ผ่านเข้ามาในราชอาณาจักรโดยยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรโดยถูกต้องขายหรือมีไว้เพื่อขายซึ่งยาแผนปัจจุบันก็คือเป็นยาอันตรายเนี่ยนะครับยาแก้ไอเมื่อสักครู่โดยไม่ได้รับอนุญาตและลักลอบเล่นการพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ